สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม Alex Happy'N Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาไป เที่ยวชมบ้านสวนของพี่อ้อยนะฮะ เพราะว่าตอนเช้านี้เรามีนัดกันว่าจะไปทำอะไรกันกินที่บ้านพี่อ้อยเขานะครับ ซึ่งเป็นบ้านสวนอยู่กลางป่านะครับ อยู่กลางทุ่งเลย เป็นยังไงบ้างวันนี้ก็ มาติดตามกันได้นะครับ วันนี้ผมพาไอ้เจ้าโคล่ามาด้วยนะฮะกว่าจะพามาได้ลำบาก <laughs> วุ่นวายสุดๆตอนเช้า เพราะว่าต้องใส่ สายจูงของนกนะก็ใส่ลำบากนิดหน่อย แต่ก็ใส่ได้ให้ก็เลยพามาด้วยวันนี้ บรรยากาศข้างนอกวันนี้อากาศก็ดีอีกเช่นเคยนะ วันนี้ประมาณตอนเวลาณตอนนี้ประมาณ 11โมงครึ่งนะครับ อากาศก็กำลังดี 13 องศานะ เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆก็ลองติดตามกันนะฮะจนจบคลิปเลยละกันนะครับ ตามครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านสวนของเขานะครับ บรรยากาศสองฝั่งข้างทางสวยเลยนะเพื่อนๆ รอบๆข้างเรา รอบๆข้างฝั่งถนนนี้ก็จะเป็น ทุ่ง จะเรียกทุ่งนาก็ไม่ถูกนะ จะเป็นทุ่งอ่ะ เป็นทุ่งที่เขาเอาไว้ปลูก พวกผักต่างๆนะเพื่อนๆสวยงามมากเลยทีเดียว เราต้องขับรถไปอีกยังไม่ถึงนะ อากาศก็ดีครับสวยก็สวยวันนี้สวยมาก บรรยากาศนี้เหมาะกับการขับรถสุดๆเลยนะ สวยเลย ตรงไหนวะเนี่ย เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพี่อ้อยแล้วนะครับ พอดี เราต้องเดินเข้าไปข้างในอีก บ้านพี่อ้อยจะเป็น ฟาร์มนะครับเขาทำเกี่ยวกับฟาร์มไก่นะฟาร์มวัว เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่านะเขาทำอะไรบ้างแล้วก็อ้อแล้วเขาปลูกผักไทยด้วยนะ เห็นเขาว่าปลูก พริกปลูกใบกะเพราอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะฮะตอนนี้เรามาถึงหน้าบ้านเขาเราต้องลงรถแล้วก็ไปหาเขาก่อนไม่รู้ว่าอยู่ไหนกันตามเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในก่อนตามมา นี่ครับบ้านพี่อ้อย ตรึ๊ดเห็นไหม มีดอกไม้หน้าบ้านด้วย สวยงามเลย นี่อีก ไป เราเข้ามาข้างในกันเลย มีหมีด้วยหมี ฮัลโหล สวัสดีจ้าอันนี้บ้านพี่อ้อยนะนี่สวยเลย ให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้าน พี่อ้อยก่อนนะ เห็นไหม อย่างสวยเลยมาครับมีดอกไม้เพียบเลยดูดิ นี่ สวยเลยนะบ้านพี่อ้อย เดินเข้ามาข้างใน ฮัลโหล ฮัลโหล เราเข้ามาดูในบ้านเลยนะไม่มีใครอนุญาตเข้ามาเลยแหละ <laughs> สวยเลย
ก็ไม่ได้ถ่ายค่ะคุณหญิงค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำอะไรกันเนี่ย ค่าปลูก เรามาดู โรงเพาะ ผักกาดนางนะ เขาเพิ่งปลูกผักกาดไป นี่ปลูกผักกาดเมืองนอกนะเพื่อนๆ นี่ผักกาด ปลูกที่เยอรมันนะเนี่ย ดูโรงเรือนของนาง อันนี้ปลูกอะไรไม่รู้เพิ่งขึ้นมา เดี๋ยววันหลังเรา จะพามาดูใหม่ถ้ามันงอกขึ้นมานะอ๋อมีคะน้าด้วย นี่ มีต้นคะน้าด้วย เห็นไหม คะน้าเพิ่งขึ้นนะ เขาเพิ่งลงแปลงปลูกไป อันนี้โดมของเขา นี่ อันนี้ก็เป็นสลัด โอ้ยปลูกแค่นี้2 วันก็กินหมดแล้วมั้งนี่ นี่สลัด อันนี้ก้านอะไรไม่รู้ ดูอะ นี่พามาดูเขา ทำแปลงผักกันที่เยอรมันนะเพื่อนๆดู มีผักสลัดด้วยเพียบ เห็นไหม นี่ อันนี้ก็เป็นนี่แปลงของ พี่อ้อยเขานะ แปลงปลูกผักเขาเพิ่งจะลงปลูกเพราะว่าเพิ่งเข้าหน้าร้อนนะ เพิ่งจะมีอากาศดีเพิ่งจะแดด อันนี้โรงที่สองของนางนะเพื่อนๆนี่ เยอรมันมีจอบด้วยนะเพื่อนนี่มีจอบด้วย เยอรมัน
ไอ้เปิ้ลไปหาหมอฟันบ่าย 2มันถามว่าพี่ปา
นี่อันนี้แปลงปลูกผัก
ไปหาหมอฟันบ่าย
เพิ่งขุดไม่รู้ว่าปลูกอะไร
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวส่งข่าว
มีเป็นแปลงเป็นแปลง เจ๊เขาลงไว้เพียบเลยนะ
4 โมงไปดูดอกไม้กันไหม
นี่
ตอน4 โมงเย็นนู่นนี่
เอาปลูกไว้สำหรับหน้าร้อนนะ โรงเรือนนี้สร้างอย่างดีเลยนะ ดูมีธงมีท่อ
ไม้มันเยอะ
<laughs>
ตอบแบบไม่คิดนะเว้ย คิดหน่อยก็ได้ไหม
นี่
ไปช่วยกันเลือก
นี่ก็มีสะระแหน่อันนี้ผักอะไรเนี่ยผักกาดเหรอ ป้า
ผักสลัด
อ๋อผักสลัดโอ้ยกินได้แล้วเนี่ย
โอ้กินได้แล้ว
โอ้
เอาไปทานสิดีอันนี้ตังโอนี่นะ อันนี้ผักตังโอ
อันนี้ปลูกไว้โชว์นะไม่ได้ปลูกไว้กิน
ปลูกไว้กิน
<laughs>
แต่ตัวนั่นเขาจะทำแปลง
อ๋อ
เอาออกไปทางนั้น เขาจะทำแปลง
นี่นางปลูกไว้ข้างเลยนะ โรงเรือน อันนี้ก็แปลงสลัด พวกกะเพราพริกโหระพายังไม่ขึ้นนะเพิ่งลงเพิ่งปลูก มันยังไม่ร้อนพอเดี๋ยวมันตายนะมันยังไม่ขึ้นนะ มีแต่สะระแหน่นี่ฮะ
พี่ปา
ดูนะเพื่อนเพื่อน ตรงนั้นเป็นฟาร์มไก่ของนางนะเป็นโรงเลี้ยงไก่นางนะ ไก่ในนั้นเยอะมากเป็นไก่งวงนะ เยอะมากแต่ตอนนี้ไก่เหม็นขี้ไก่มาก เป็นสุดๆนี่ก็เป็นบ้านข้างหลังบ้านของนางนะ ข้างหลังบ้านของพี่อ้อยเขานะ เพียบเลยตรงนี้ก็จะเป็นทุ่ง ของฝรั่งเขานะ นี่เหม็นไก่มากเพื่อน ขี้ไก่มาตามลมเหม็นสุดๆโอ้ จะเป็นลม เหม็นจริงอะไรจริง ทำไมลมต้องมาทางนี้ด้วยเนี่ยเหม็นขี้ไก่มากเลยอะ ตอนนี้เหม็นขี้ไก่มากเพื่อน สุดๆเพราะว่าไก่เยอะมาก เหรอ นี่นะบ้าน พี่อ้อยเขานะ